อำเภอบ้านแหลมเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งพื้นที่ของอำเภอติดกับทะเล วิถีชีวิตของชาวบ้านในแถบนี้จึงมีความผูกพันกับทะเล ส่วนพื้นที่ของอำเภอบ้านแหลม ตั้งแต่บางตะบูนลงมาจนถึงหาดเจ้าสำราญ พื้นที่เหล่านี้ติดกับทะเล ดินจึงมีความเค็มเหมาะกับการทำอาชีพนาเกลือ แต่กว่าจะได้เม็ดเกลือทะเล ต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน เริ่มจากเตรียมพื้นที่ทำนาเกลือให้เหมาะสม ใช้พื้นที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ไร่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ทำนาเกลือจึงควรอยู่ใกล้ทะเล หรือชายคลองที่สามารถดันน้ำเข้าแปลงนาเกลือ ซึ่งเรียกว่ากระทง ส่วนพื้นที่นาเกลือปลายทาง ควรอยู่ใกล้ถนนเพื่อสะดวกในการขนส่ง การทำนาเกลือมีทั้งนายืนหรือนาวน ที่ต้องจัดพื้นที่นาเกลือเชื่อมต่อกันห้าส่วน เพราะต้องมีการดันน้ำจากส่วนแรกไปถึงส่วนที่ห้าตามลำดับ โดยใช้กังหันลมหมุน แต่ในปัจจุบันนิยมใช้เครื่องสูบน้ำแทนกันแล้ว โดยเริ่มดันน้ำเข้าส่วนแรกที่เรียกว่าวังน้ำ เป็นแปลงสำหรับเก็บน้ำทะเล ชาวนาเกลือเรียกว่าน้ำอ่อน การทำนาเกลือเริ่มประมาณเดือนตุลาคม และจะปล่อยน้ำเข้าสู่ส่วนที่สองที่เรียกว่านาตาก ในช่วงเดือนพฤศจิกายน จากนั้นจะดันน้ำเข้าสู่นาแพ เป็นส่วนที่สามพักไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แสงแดดจะแผดเผาจนน้ำค่อยๆงวด ความเค็มก็จะเพิ่มขึ้น ชาวนาเกลือจะสังเกตความเค็มจากคราบสีน้ำ ซึ่งจับอยู่ริมกระทงนา เมื่อระดับความเค็มได้ที่ก็ปล่อยเข้าสู่นาเกลือส่วนที่สี่ เรียกว่านาวาง บางที่เรียกว่านาปรง ซึ่งเป็นการปรับพื้นที่เพื่อรองรับน้ำจากนาเกลือส่วนที่ห้า เรียกว่านาดอก ซึ่งจะกลายเป็นเม็ดเกลือในที่สุด เมื่อได้ผลผลิตแล้วต้องทำการเก็บเกลือเข้าสู่โรงเก็บ ชาวนาเกลือที่นี่ใช้วิธีการแบบดั้งเดิม ใช้แรงงานคนหาบบุ้งกี่ใส่เกลือไปไว้ในโรงเก็บ หลังจากเก็บเกลือเข้าโรงเก็บแล้ว จากนั้นจะขนถ่ายไปยังโรงงาน โดยเกลือทะเลที่ได้จะถูกนำมาผ่านขั้นตอนการล้างทำความสะอาด โดยล้างผ่านน้ำที่เค็ม จนมั่นใจว่าเกลือสะอาด ก่อนเข้าขั้นตอนบรรจุถุงส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ เกลือบริสุทธิ์มีประโยชน์มากมาย สามารถนำมาทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกลือ ทางกลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหันทอง ได้นำเกลือผสมกับสมุนไพร นำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เกลือสปา กังหันทองมีที่มาจากกังหัน วิทน้ำเข้านาเกลือ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของผลิตภัณฑ์สปาเกลือกังหันทอง และทองหมายถึงคุณค่า รวมกันคือ ผลิตภัณฑ์สปาเกลืออันทรงคุณค่า กลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหันทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลบางแก้ว อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โดยมีคุณสมจิตหนูศาสตร์เป็นผู้ริเริ่ม ปัจจุบันนายสมพงษ์หนูศาสตร์ น้องชายเป็นประธานกลุ่ม โดยในปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บริษัทได้เริ่มโครงการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่นวัตกรรมใหม่ โดยการทำเกลือทะเลธรรมชาติ ผสมสมุนไพรต่างๆ อาทิเช่น ไพร ขมิ้นอ้อย ขมิ้นชัน ว่านนางคำ และสมุนไพรอีกหลายชนิด โดยบริษัทเป็นผู้คิดค้นสูตรเกลือผสมสมุนไพรต่างๆขึ้นมา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ทำความสะอาดร่างกาย และใช้ดูแลผิวพรรณ ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกที่ทางกลุ่มทำขึ้นได้แก่สบู่ดอกเกลือ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จึงได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา เช่น สบู่เหลวดอกเกลือ โลชั่นสมุนไพรบำรุงผิว เกลือขัดผิวในน้ำนม นอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีบริการนวดฝ่าเท้าและนวดหน้าด้วย เกลือทะเลบริสุทธิ์ นอกจากจะนำมาใช้ในการบริโภค ยังนำมาเพิ่มมูลค่าได้ โดยการนำมาผสมกับสมุนไพรต่างๆ เพื่อนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เกลือสปาได้ ทั้งยังช่วยสร้างรายได้และความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี